ซิมซิม อุ้ยฝนตกวันนี้ฝนตก ถ้าอยู่บ้านก็นานๆก็จะทำกับข้าวทีวันนี้ ต้อนรับครัวใหม่ดูสิ อุ้ยห้องครัวก็มีแต่ผลไม้ วิวีจะทำอะไรมาดูกันคะ ใครรู้จักกันนี้ว่าเราเยอะแยะสดๆผัดกะเพรากำลังเด็ด ใบกะเพราไก่ดาวกะเพราหมูไข่ดาว กะเพราไก่ไข่ดาวกะเพราหมูไข่ดาว
Again.
โอ้เดี๋ยวจะกำลังจะทำก็โอ้ย บ้านเราร้อนเนาะ สงกรานต์เมื่อเสร็จเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวานแต่คนก็ว่าอยู่ จะใส่ผักก็ได้ใส่กะเพราใส่ผักสดๆบรอกโคลี อุ้ยเสียงฟ้าร้องไหม ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่เมื่อวาน ไปสงกรานต์เอากล้วยมาเป็นเครือเป็นเครือกินเลยบนบ้านเรา มะม่วง จากสวนนั้นมะม่วงอะไรยาวๆนี่เขียวเสวย เขียวเสวยอร่อยกรอบกรอบ กรอบกรอบไม่ เปรี้ยว ไปเลย จะไปทำกับข้าวแล้วค่ะตั้งกระทะไว้แล้ว ฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องไข่ดาวไหมเอาไข่ดาวซื้อไข่มาด้วย กะเพราไก่ไข่ดาว ไปทำก่อนรุยรุย ไปแกะกระเทียมก่อนนะคะต้องผัดกระเทียมก่อนเอา เตรียมไว้แล้ว นี่ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้แล้วหมูสับ บ้านเราสะดวกสบาย ไปเลยไปเลยไปเลย เพราะว่าครั้งแรกที่ หม้อหุงข้าว <laughs> ข้าวสัก นะฝั่งนี้ก็ครัวก็เสร็จเรียบร้อยเพิ่งทำ อันนี้ตู้เย็น นี่ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานคอมเพล็ก นะคะกำลังซักผ้าข้างนอกสวน ฝั่งนู้นก็จะมีน้องหมาน้องหมา น้องหมาฝั่งนี้ก็จะเป็น มีคนถามบอกว่าไฟบันไดสวยงามมากดูไหม อ้าวเปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว เห็นไฟไหมเห็นไฟบันไดไหม บันได ทางขึ้นก็จะมีไฟ ระยาย้อยลงบันได ขึ้นไปที่ห้องชั้นสองเป็น อันนี้ห้องหน้า living room living room หน้าห้องนอนวิวีก็จะ ทำเป็นห้อง กาแฟมองเห็นสวนข้างนอก นั่งพักผ่อนจิบกาแฟ เล็กๆกิบกาแฟ ห้องอันนี้เป็นห้อง โถงใหญ่ โถงใหญ่ก็จะเปิดให้ดู แล้วก็จะมีแอร์2ตัว2ชุดห้องโถงใหญ่ ตรงกลางห้องนู่นเข้าชุดกับ เข้าชุดสีครีมครีมค่ะเข้าชุด1ชุด2ชุด อันนี้เป็นห้อง โต๊ะอาหาร นะคะกลางคืนก็จะมีไฟ สวยงาม บ้านตรงนี้ 90% เดี๋ยวแต่ข้างนอกเดี๋ยวจะทำสระบัว เดี๋ยวจะอัปเดตขั้นตอนต่อไปตอนนี้ก็ไปทำ กับข้าวก่อนนะคะมีคนบอกว่าเปิดไฟระยะให้ดูหน่อย ก็เดินจากบันไดนี้ขึ้นไปบนชั้น2ก็จะมองเห็นไฟ เวลาเราเดินบันไดไฟระยะ จะอยู่ แล้วก็ผ้าม่านก็จะย้อยลงมา สวยงามไหมคะได้ทำความสะอาดนี่โอ้ย สุดยอด ก็ลูกช่วยทำมากช่วงนี้บ้านใหม่มันก็ไม่ได้ ทำเยอะหรอกแต่ว่าก็ต้อง ดูแลทุกวัน นะคะด้านนี้ก็เป็น หน้าห้อง กาแฟคุณหมอบอลอันนี้ เหมือนร้านกาแฟในบ้านเลยใช่ไหมคะ มุมกาแฟนะเนี่ย มุมกาแฟ มุมกาแฟ เอา ฮอบบี้ของหมอบอลทำอะไรหมอบอลทำอะไร โอ้ย หนุ่มคนสวนคือหล่อแจ๋วสัน หมอบอลเลิกงานแล้วมาปลูก ขยันเลิกงานแล้วมาปลูกสวน ฮัลโหล <laughs>